ฮัลโหล สวัสดีครับผม อ่าวันนี้นะครับเกม Blue Archive อ่ะถูกไหม ไม่รู้ ข้ามไปครับผม จะ Blue อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่มันแปลว่า คลังข้อมูลสีฟ้า โอเค หลังจากที่เราได้เล่นเซิร์ฟ Japan เจ็ดเดือนได้ แต่เขาก็มีข่าวดีมาบอก เดือนหน้าวันที่ สิบสี่ ครับผมว่าจะมีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ เปิดจริงไม่รู้แต่ Coming Soon ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ ถึงแม้จะมีภาษาอังกฤษนะครับ แต่ผมก็ขอให้มีเสียงภาคญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับผม โอเค ทุกคนจะได้มีเนื้อเรื่อง ได้มีการแปล ได้มีการอ่านข้อความหรือว่าอะไรทางนี้ได้แบบกึ่งๆมากขึ้นนะครับ แทนที่จะไปนั่งแปลใน Google Translate นะครับ เพื่อที่จะเข้าใจเนื้อหาของเกมนะครับผมก็วันนี้ทุกคนก็จะได้เข้าสู่โลกของ global แล้วนะครับ ก็เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ เติมใน Japan กันมากเท่าไหร่ครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุน global ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับข่าวด่วนข่าวนิวสำหรับเกมนี้ก็เพียงเท่านี้ตอนนี้ผมก็ได้ล่อไก่แป๊บนึงทำไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย โอเคสัตว์กูพอแล้วไอ้เหี้ยบ้ากูมึงยังไม่ได้ไม่ไหวอีกเลย
Captain on the bridge.